Tell me what you want from me. What is it you want to see? Tell me what you want from me. And I'll give it to you. What is it you want to see? 'Cause I'll show it to you.
จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide More than game is a sport that see in my eye จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide Sport and game to be same is my style จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide ไม่ว่าแพ้หรือชนะ we don't think of my mind
ไปมาไปมา แบงค์ถอยแบงค์ถอย มีเขาได้เปล่ามีเขาได้เปล่า
เก็บไว้ ปี
Tell me what you want from me. What is it you want to see? Tell me what you want from me. And I'll give it to you. What is it you want to see? 'Cause I'll show it to you.
จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide More than game is a sport that see in my eye จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide Sport and game to be same is my style จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide ไม่ว่าแพ้หรือชนะ we don't think of my mind More than game is a sport พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าเกมก็คือกีฬาเหมือนกันมีการแข่งขันเยอะแยะเอาทบไปพวกเราต้องสร้างให้ได้มาพวกเราโก you know in let's spin นักซิ่งก็พร้อมโชว์เป็น number one ในสังเวียน MPV player จนเป็นตำนานที่กล่าวขานนี่เรียกว่า real master I'm hustler in the game made for the winner เพื่อเป็นจะโลใจกับเกมกีฬา I like forever
My game I'm just a player เขย่าเสิร์ฟประสาทกระชาก skill ออกมาแบบ winner ทางเลือกเพียงทางเดียวของเกมการแข่งขันผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวจะทำให้โลกได้รู้กัน มีเป็นร้อยท่ามีเป็นร้อยสไตล์คู่แข่งจากทั่วแดนหมื่นแสนลวดลาย อยากให้คุณเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ รู้แพ้รู้ชนะและก็ให้อภัย
จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide Sport and game to be same is my style จะออนไลน์อยู่ในโลกของ worldwide ไม่ว่าแพ้หรือชนะ we don't think of my mind More than game is sport พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าเกมก็คือกีฬาเหมือนกันมีการแข่งขันเยอะแยะเอาชมไปผู้คนทักษะให้ได้มาเพื่อความโปร You know lock in let's spin นำซิสความโชว์เป็น number one ในสังเวียน MPV player จนเป็นตำนานที่ก้าวขันนี่คือ real master I'm hustler in the game make for the winner เพื่อจะโลใจกับเกมกีฬา I like forever.
My game I'm just a player เขย่าส่งประสานกระชาก skill ออกมาแบบ winner ทางเลือกเพียงทางเดียวของเกมการแข่งขันผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวจะทำให้โลกได้รู้กัน มีเป็นร้อยท่ามีเป็นร้อยสไตล์ผู้แข่งจากทั่วแดนหมื่นแสนลวดลาย อยากให้คุณเตรียมพร้อมทั้งกายและใจรู้แพ้รู้ชนะและก็ให้อภัย
ล้มล้มล้มดาวล้มดาว ถอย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  ล้มผมตัว ไอ้ระเบิดอยู่หลุมเนี่ยหลุมล้มสามตัวแล้วบันไดหน้า ตาย
ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะในเกม PB หรือว่า Point Blank ได้แก่ทีม เดี๋ยวรู้จักแน่ค่ะ สำหรับเกม PB นะคะหรือว่า Point Blank นะคะผู้สนับสนุนเงินรางวัลค่ะขอบคุณด้วยสำหรับ NC True นะคะบริษัท NC True ค่ะ มาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 บ้างค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะในเกม PB หรือว่า Point Blank นะคะจะได้รับเป็นเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทค่ะทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ในเกม Point Blank ได้แก่ทีม ขอเสียงปรบมือให้กับ Xunwuteamwork ค่ะ Xunwuteamwork นะคะจะได้รับเป็นเงินรางวัลนะคะมูลค่า 10,000 บาทค่ะเช่นเคยค่ะขอบคุณด้วยสำหรับเงินรางวัลจากบริษัท NC True นะคะ เอาละค่ะเชิญอันดับที่2เลยค่ะอันดับที่ 1 อันดับที่2นะคะมาถ่ายภาพร่วมกัน อย่างที่ฉันเรียนนะคะว่าเกม PB เนี่ยต้องเล่นกันเป็นทีมบนเวทีของเราก็เลยดูเล็กไปขนาดตาเลยทีเดียวนะคะนี่ขนาดมี2รางวัลนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนค่ะจากภาคตะวันออกในเกม PB หรือว่า Point Blank ของเราค่ะที่จะไปแข่งขันกันในงาน Big Festival 2010 นะคะ
จะออนไลน์อยู่ในโลกของ Worldwide Sport and Game to be same is my style จะออนไลน์อยู่ในโลกของ Worldwide แพ้หรือชนะ we don't think of my mind. More than game is sport พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าเกมก็คือกีฬาเหมือนกันมีการแข่งขันเยอะแยะ